สวัสดีครับตลอนออนทัวร์คลิปนี้น็อตและ Walking Thai Trip อยู่บริเวณรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ พามารีวิวการเดินทางไปที่รามคำแหงครับ ก็คือใครที่เดินทางมาถึงสถานีศูนย์วัฒนธรรมแล้ว จะไปยังไงไปรามยังไงให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดครับ ก็มีหลายช่องทางนะครับที่ไปรามแต่ว่าพอดีน็อตมาตรงบริเวณศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ ก็เลยเป็นอีกสถานีหนึ่งที่มีความสำคัญที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้ดีเลยครับ ก็เลยจะพามาดูการรีวิวไปที่รามคำแหงหรือว่าบริเวณใกล้เคียงครับ เข้าสู่ประตูที่ สาม ของ MRT สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เราก็จะเดินตามทางเลื่อนหรือบันไดเลื่อนตรงนี้เข้าไปภายในสถานีครับ ซึ่งภายในสถานีก็จะสามารถเชื่อมต่อเข้าสู่ตัวสถานี หรือว่าเข้าไปซื้อบัตรโดยสารได้โดยตรง ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเดินทางเข้าไปด้านในเพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มได้ในอนาคตครับ ต่อจากนั้นเราก็เดินมาตรงบริเวณทางออกที่สอง เพื่อไปสู่อาคารจอดแล้วจรหรือว่าอาคารจอดรถของ MRT สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ เราก็จะเดินออกตรงบริเวณประตูที่สอง ตรงนี้ครับ ก็จะมีบันไดเลื่อน บริเวณบันไดเลื่อนก็จะมีการติดป้ายอะไรต่างๆ ไว้ให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาใช้งานได้อย่างชัดเจนครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็แนะนำให้ใช้ลิฟต์โดยสารจะดีกว่าครับ หรือว่าจับบันไดเลื่อนหรือว่าต้องมีผู้ที่เดินทางมาด้วยกันจะมีความปลอดภัยมากขึ้น มีทั้งภาษาจีนภาษาไทย ให้ผู้ที่เดินทางมาใช้บริเวณสถานีได้ใช้อย่างสะดวก ตอนนี้เราเดินมาอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงประตูที่สอง ซึ่งฝั่งตรงข้ามกับประตูที่สามที่เราอยู่ตอนแรกต้นคลิปครับ ก็จะบริเวณนี้จะเป็นบริเวณใกล้ๆกับอาคารจอดรถจอดหรือว่าอาคารจอดรถของสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย หรือว่าตรงนี้ก็จะค่อนข้างมีความสะดวกรวดเร็วในการจอดรถค่อนข้างโอเคเลยครับ อาคารจอดรถของสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ค่อนข้างจะโอเคครับ เพราะว่ามีความกว้างขวาง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมาใช้บริการจุดจอดรถหรือว่าภายในอาคารจอดรถ รวมทั้งสามารถเชื่อมต่อการเดินทางกับรถบัสหรือว่ารถโดยสารที่เดินทางผ่านบริเวณถนนรัชดาภิเษกแห่งนี้ได้อย่างคล่องตัวเลยครับ โดยเฉพาะใครที่จะเดินทางไปรามคำแหงครับ รถสาย หนึ่งสามเจ็ด หรือว่ารถเมล์รถประจำทางของขสมก สาย หนึ่งสามเจ็ด ก็จะเดินทางเข้ามาจอดที่บริเวณภายในอาคารจอดรถแห่งนี้ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนรถเพื่อเดินทางไปยังรามคำแหง ซึ่งก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนรถบริเวณอาคารจอดรถสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ ไม่นานเท่าไหร่ครับ จอดรอคนนิดนึงแล้วก็จะเดินทางออกจากจุดจอดรถตรงนี้เพื่อเดินทางเข้าไปตามถนนรัชดาภิเษกแล้วก็ไปที่ถนนพระรามเก้าเข้าสู่รามคำแหง ค่าบริการสำหรับการจอดรถภายในอาคารจอดรถบริเวณศูนย์วัฒนธรรมจะเริ่มต้นที่ สิบห้า บาทครับ ส่วนใครที่จะต้องการจอดรถค้างคืนหรือว่าข้ามคืนก็จะต้องจ่ายค่าบริการทั้งหมด ห้าร้อย บาทครับ ภายในอาคารจอดรถมีการรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวก มีจุดชาร์จรถไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะสะดวกมากๆครับ แต่ว่าณวันที่น็อตไปดูก็ยังไม่ได้เปิดใช้ครับ ในอนาคตเชื่อว่าพอเปิดใช้แล้วก็จะสามารถทำให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาใช้ภายในอาคารจอดรถตรงนี้ มีความสะดวกรวดเร็วสำหรับใครที่เปลี่ยนระบบจากรถแก๊สหรือว่ารถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็สามารถชาร์จภายในบริเวณอาคารจอดรถตรงนี้ได้ครับ นี่ก็คือรถ หนึ่งสามเจ็ด ที่น็อตบอกว่าจะเดินทางเข้ามาภายในอาคารจอดรถตรงนี้ครับ พอรถ หนึ่งสามเจ็ด เดินทางเข้ามาบริเวณตรงนี้ ก็จะจอดรอพี่น้องประชาชนให้ขึ้นรถสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหลังจากนั้นก็จะออกไปยังบริเวณถนนรัชดาภิเษกที่น็อตบอกครับ ไปเข้าถนนรามคำแหงอีกที ซึ่งสาย หนึ่งสามเจ็ด นี้ครับ จะวิ่งเป็นวงกลมครับ โดยตรงที่บริเวณต้นคลิปที่เราอยู่บริเวณประตู สาม ของ MRT ตรงนั้น หากใครเห็น หนึ่งสามเจ็ด วิ่งมาก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่า หนึ่งสามเจ็ด ฝั่งนั้นก็จะวิ่งไปเข้าถนนลาดพร้าว ไปยังบางกะปิ แล้วก็เข้าสู่ถนนรามคำแหงอีกที ซึ่งก็จะเท่ากับว่า หนึ่งสามเจ็ด นี้วิ่งเป็นวงกลมเพื่อเข้าสู่รามคำแหงเช่นเดียวกัน แต่ว่าณวันนี้ในคลิปนี้น็อตพามาดูที่บริเวณศูนย์วัฒนธรรม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกออกจาก MRT ขึ้นสู่ หนึ่งสามเจ็ด เข้ารามคำแหงได้โดยตรงเลยครับ จากนั้นน็อตก็จะพาเดินไปที่บริเวณถนนรัชดาภิเษกอีกครั้ง เพื่อเดินไปดูตรงบริเวณที่เขาก่อสร้างสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยของรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเอสพลานาดครับ เราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆ ดูบริเวณถนนรัชดาภิเษกไปด้วย ซึ่งเป็นอีกถนนหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆ เพราะว่ามีการปลูกต้นไม้ค่อนข้างสวยงามเขียวขจีเลยครับ เป็นอีกถนนหนึ่งที่น่าเดินทางมาใช้หรือว่ามีความสวยงามมากๆ จากนั้นเราก็จะเดินตรงไปที่ใกล้ๆกับบริเวณที่เขาก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยในฝั่งตะวันออกครับ จากนั้นเราก็จะดูว่าภายในนี้ก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างเรียบร้อยแล้วก็บริเวณใกล้เคียงก็จะเป็นพื้นที่ว่าง ซึ่งพื้นที่ว่างนี้เราก็จะเห็นภาพที่ค่อนข้างชินตานั้นก็คือมีการปลูกต้นไม้เพื่อไม่ให้เป็นพื้นที่ว่าง แต่ว่าใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนี้ ก็มีการตกแต่งสถานีอะไรเรียบร้อยแล้วครับ รอแต่ว่าฝั่งตะวันตกจะมีการดำเนินการก่อสร้างแล้วก็เปิดให้ใช้ได้ในอนาคตแค่นั้นเองครับ เดินตามทางเท้าถนนรัชดาภิเษกไปเรื่อยๆครับ ก็จะไปถึงประตูที่หนึ่งของสถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน ตรงบริเวณใกล้ๆกับตึกไซเบอร์เวิลด์ตรงนี้ครับ โดยทางออกที่หนึ่งของ MRT สายสีน้ำเงินก็จะอยู่ใกล้ๆกับตึกไซเบอร์เวิลด์หรือว่าทางแยกที่จะไปศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนั่นเองครับ ก็จะมีการบริการจุดจอดรถ add ไลน์เพียงแอปเดียวก็จะครบจบในแอปเดียวครับ ซึ่งถือว่า MRT มีการปรับปรุงให้มีความสะดวกรวดเร็วและอำนวยความสะดวกสำหรับใครที่จะมาใช้ลานจอดรถ รวมถึงภายในอาคารจอดรถที่น็อตพาไปดูเมื่อสักครู่ด้วยครับ โดยการปรับปรุงสถานที่จอดรถของ MRT ให้มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนั้น ได้รองรับความรวดเร็วหรือว่าความเร่งรีบในการเดินทางของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี เพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็ต้องการความรวดเร็วในการเดินทาง ก็จะมีการบริการตนเอง แล้วก็สามารถจอดรถได้เร็วขึ้น ทำให้การจอดรถภายในบริเวณสถานที่ต่างๆ ของ MRT มีความรวดเร็วและความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อย ฝากคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับว่าน็อตจะพาไปเดินเที่ยวที่ไหน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ